ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะโอเคนะวันนี้ก็อยู่แมพ Airplane Simulator กันนะวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการหาเงินสำหรับผู้เล่นในเขาเรียกว่า Airplane Simulator นะก็หลังจากที่มีค่อนข้างจะหลายคนถามมานะฮะโอเคแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนกันนะฮะ โอเคแล้วก็อย่างแรกผมขอเสกเครื่องบินผมมาก่อนนะฮะ โอเคนะก็ซึ่งวิธีหาเงินในเกมนี้นะฮะก็ผมแนะนำนะฮะก็คือวิธีหาเงินหลักของเราเลยเนี่ยก็คือการทำ quest ส่งของนะฮะเป็นวิธีหาเงินที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ไวที่สุดแล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดในเกมนี้นะก็คือแบบว่าให้คุณเนี่ยรับ quest ส่งของที่มันใกล้ที่สุดเนี่ยแล้วก็ไปส่งของไว้ประมาณนั้นนะก็กด select ไปนะแล้วก็ mark ไว้นะแล้วก็ไปส่งของอย่างนี้เลยนะก็คือเป็นวิธีที่ simple ที่สุดแล้วนะคือแบบว่าพื้นฐานสุดนะแล้วก็เป็นวิธีที่ใช้ได้ผลที่สุดแล้วในเกมนี้นะก็คือแค่ไปส่งของแบบนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมไปส่งให้ดูก่อนนะฮะซึ่งผมถามว่าทำไมผมถึงแนะนำให้เป็น quest ส่งของไม่ให้ไปส่งผู้โดยสารนะเพราะว่า ส่งของมันค่อนข้างที่จะไวกว่านะก็คือคุณแค่ลงรันเวย์ไปมันก็เสร็จแล้วนะก็แต่ว่าผู้โดยสารนี่คือคุณต้องไปพักที่ตามจุดด้วยนะซึ่งมันค่อนข้างจะนานกว่าส่งของ แต่ว่าเงินไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น แต่ว่า ขั้นตอนค่อนข้างจะยุ่งยากกว่าสำหรับการส่งผู้โดยสารผมเลยมองว่าส่งของดีกว่านะครับเป็นประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราเอามารับของสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่ฮะก็รับของมาแล้วก็ไปส่งตามนั้นเลยนะก็ตามสถานที่ที่มัน mark ให้เราไว้แล้วก็ ขับเครื่องบินที่เร็วที่สุดที่เรามีไปส่งได้เลยนะฮะโอเคนะก็ใกล้จะถึงแล้วนะก็การลงจอดนะฮะสำหรับ quest ในการที่ให้เราลงจอดทั้งหมดเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ให้เราลงจอดหรือว่าสนิทนะฮะก็คือ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะผมจะใช้เครื่องเบาๆนะผมจะใช้ประมาณ300น็อตแล้วกันนะให้มันง่ายๆนะ โอเคนะก็ผมจะดับเครื่องให้มันติด bug นะแล้วก็ทำให้มันหมุนเครื่องไวๆนะฮะหมุนกลับมาตรงเนี้ย แล้วจากนั้นก็กางล้อนะฮะกางล้อตอนอยู่ใกล้ๆพื้นนะแล้วก็เนี่ยมาผ่านแล้วอย่างนั้นก็ขึ้นไปเลยนะแบบว่าไม่ต้องจอดสนิทนะฮะเพื่อที่จะให้เราสามารถ ไปทำ quest ต่อไปได้เร็วขึ้นเป็นประมาณนี้นะก็คือ เบาความเร็วแต่ว่าไม่ถึงขั้นจอดนะแล้วก็แค่กางล้อตอนใกล้ๆพื้นนะแล้วก็ พอส่ง quest เสร็จก็แค่เชิดหัวขึ้นมาเลย แล้วก็เก็บล้อเรียบร้อยนะแล้วก็ไปต่อได้เลยเป็นประมาณนี้นะฮะซึ่งก็ผมแนะนำให้ทำ quest contract นะฮะทุกๆครึ่งชั่วโมงเลยนะก็คือถ้าเกิดคุณแบบว่า ต้องการประหยัดเวลานะผมแนะนำให้แค่คุณเข้ามาทำ quest contract เนี่ยทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าพอแล้วนะคือเงินมันค่อนข้างจะเยอะแล้วนะสำหรับ quest contract นะก็คือถ้าอยากเป็นประหยัดเวลาเนี่ยใช้วิธีนี้วิธีเดียวเลยก็ได้นะก็คือแบบว่าส่ง quest contract แล้วพอส่งเสร็จก็ออกเกมเลยนะแล้วก็รอ quest cooldown เสร็จแล้วก็ค่อยกลับเข้ามาทำใหม่เป็นประมาณนี้นะหรือว่า ถ้าเกิดคุณว่างนะอยากจะเล่นแบบนี้ทั้งวันเป็นอะไรประมาณนั้นก็ สามารถทำตามวิธี 2 ของผมได้เลยนะก็วิธี 2 จะต้องใช้คู่กับวิธีแรกก็คือแบบว่าทำ contract สลับกับวิธี 2 ไปเรื่อยๆ ก็คือวิธี 2 ที่ผมจะบอกนะก็คือเป็นการทำ quest flight task ตรงนี้นะก็คือเป็น quest การบินนะฮะก็ quest นะฮะมันจะมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันนะก็คือ quest ข้างล่างก็คือบินไกลนะแล้วก็ quest ตรงกลางก็คือการ take off หรือ landing ที่สนามบินนั้นนะแล้วก็ quest ข้างบนสุดก็คือเป็นการแค่ไปบินผ่านสถานที่นั้นๆไม่ต้องลงจอดเป็นประมาณนี้นะก็ผมแนะนำให้ทำ quest ทั้ง 3 แบบนี้เลยนะฮะก็เดี๋ยวผมก็จะไปลงจอดให้ดูก่อนนะก็เนี่ย quest นะฮะก็คือให้ไปลงจอดที่เซนโตซานะผมก็จะไปที่สนามบินตามที่เขาบอกนะกด mark แล้วก็ตามมานะฮะซึ่งตอนนี้ quest contract ของเรา bug ไปที่เรียบร้อยนะคุณจะสังเกตได้ว่ามันมีลูกศรอยู่นั้นนะแต่ว่าเราทำไปแล้วนะมัน bug นะฮะไม่ใช่สิผมงงทางไอ้ข้างหน้านี่คือ bug ไอ้ข้างนี้คือ quest <laughs> มัน bug ในแบบมียิ่งอัปเดตยิ่ง bug นะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวผมมาส่งของนะฮะ นี่ฮะก็ตามที่ผมเคยบอกนะคือไม่ต้องลงจอดสนิทนะฮะก็คือแบบว่าให้แค่เบาความเร็วมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ตอนใกล้ๆพื้นเพิ่งค่อยกางล้อนะแล้วก็เนี่ยพอส่ง quest เสร็จลูกศรหายก็ขึ้นไปได้เลยเป็นประมาณนี้นะก็คือมันจะทำให้เราไม่เสียเวลานะมันเราสามารถ ไปที่อื่นได้ทันทีเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคนะก็ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะซึ่งผมจะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะฮะในการทำ quest flight task พวกนี้นะก็คือถ้าเกิดเราเล่นไปนานเนี่ยเราจะเริ่มจำ map ได้นะว่า map ไอสถานที่เนี้ยมันอยู่ตรงไหนแบบก็คือแบบว่ามันอยู่ใกล้สนามบินไหนนะฮะก็เนี่ยสมมุติเนี่ยอันแรก quest แรกก็คือให้ไปที่ Port Island นะฮะก็สนามบินนี้นะผมจำได้ว่ามันจะอยู่ตรงใกล้กับสนามบินจุดเกิดจุดหนึ่งนะก็คือมันจะอยู่ใกล้ๆกับ สนามบินซินมาร์เกิลตรงนี้นะฮะตรงนั้นนะฮะที่มันเป็นสีส้มๆอ่ะก็เดี๋ยวผมกด mark ให้ดูนะก็เนี่ยกูจะสังเกตได้ว่าลูกศรมันอยู่ใกล้ๆกับสนามบินเกิดตรงนู้นนะฮะก็เราจะไม่บินไปตรงๆนะเราจะกด reset ตัวนะฮะแล้วเราก็จะไปเกิดใกล้ๆกับสนามบินที่เป็นเป้าหมาย quest ของเรานะฮะก็คือสนามบินที่อยู่ใกล้สุดของเป้าหมายเมื่อกี้ก็คือเนี่ยฮะสนามบินเนี่ยให้มาเสกเครื่องบินใกล้ๆเลยนะฮะแล้วจากนั้นก็เนี่ย จากนั้นก็ขึ้นบินได้เลยนะก็คือกด mark เนี่ยนี่ฮะแล้วก็อยู่ใกล้ขนาดนี้แล้วนะก็คือแบบว่าถ้าเกิดเราจำ map ได้เนี่ยเราสามารถตายเกิดตายเกิดได้เป็นวิชามารนะคือแบบว่าเราสามารถตายเกิดไปใกล้ๆไปเกิดใกล้ๆสถานที่ ที่ใกล้เป้าหมายที่สุดแล้วก็บินได้เลยนะเพื่อประหยัดเวลาเป็นประมาณนี้นะก็คือถ้าเกิดเล่นไปนานๆเนี่ยเราก็จะเริ่มจำ map ได้ก็สามารถกด reset แล้วก็ มา take off ใกล้ๆทำให้มันสามารถเร็วขึ้นได้เป็นประมาณนี้นะก็คือเป็นมาสำหรับวิธีที่2นะก็คือแบบว่าทำ quest แล้วก็ใช้วิชามารหรือว่าตายเกิดตายเกิดไปเรื่อยๆเป็นประมาณนี้นะฮะก็เรียบร้อยนะเราย่นระยะทางได้เยอะมากๆเลยนะโอเคนะก็ quest ต่อไปก็คือ USS Nimitz นะฮะผมจำได้ว่า USS Nimitz นะอยู่ใกล้ๆกับเกาะกลางนะก็คือ สนามบิน Finwal International นะก็เนี่ยให้มาเกิดตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็เนี่ยก็บินไปที่ USS Nimitz ได้เลยนะก็อยู่ตรงนู้นเองนะฮะเป็นประมาณนี้นะก็คือให้ไปเกิดใกล้ๆกันนะฮะเป็นประมาณนี้มันจะช่วยลด ระยะทางของเราได้ค่อนข้างจะเยอะนะก็แหละผมเอา VSS Unity มาเลยนะฮะก็เนี่ยฮะก็เห็นตัวเรือเรียบร้อยนะก็เนี่ยอยู่ใกล้นิดเดียวเองนะก็คือแบบว่าการ reset แล้วก็มาเกิดใกล้ๆกับที่เป้าหมายของการบินเนี่ยมันค่อนข้างจะช่วยลดระยะเวลาได้มากๆเลยเป็นประมาณนี้นะก็ผมก็ใช้ 2 วิธีนี้แหละในการฟาร์มเครื่องบินนะก็ คือเครื่องบินผมมันค่อนข้างจะเร็วนะสำหรับเครื่องบินหาตังค์ก็คือไอ้ลำเนี่ยผมใช้หาตังค์นะก็ มันค่อนข้างจะไวอยู่แล้วนะมันทำให้ผมสามารถไปหลาย ๆ ที่ได้ภายในเวลาแป๊บเดียวนะมันทำให้เงินมันฟาร์มไวเป็นประมาณนี้นะก็คือ วิธีก็คือวิธี 1 กับวิธี 2 นั่นแหละก็คือวิธี 1 ก็คือเน้นทำ contract นะแล้วก็ผสมกับวิธี 2 ก็คือเน้นทำ quest แล้วก็ไปเกิดที่ใกล้กับสนามบินเป้าหมายเป็นประมาณนี้นะฮะซึ่งถ้าแรกๆคุณก็สามารถเขาเรียกว่าบินอ้อมโลกไปก่อนก็ได้นะแบบว่าแรกๆก็ยังไม่ต้องมาตายเกิดก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดคุณยังจำ map ไม่ได้แบบว่ายังไม่ชัวร์กับแบบเนี้ยก็เขาเรียกว่าบินไปเรื่อยๆเพื่อเรียนรู้ก่อนก็ได้นะแต่พอจำ map แล้วมันก็จะสบายเป็นประมาณนี้นะฮะใครจอยไหมเนี่ยโอเคแล้วก็มานี้แล้วกันสำหรับการสอนนะแล้วก็เกมนี้มีโค้ดด้วยนะแต่เดี๋ยวผมจะแจกทีหลังนะก็มีโค้ดให้ใส่ก็จะให้เงินเราประมาณแสนกว่าๆนะมันจะช่วยเราในช่วงต้นเกมได้ค่อนข้างจะดีนะก็คือเราสามารถเอาไปซื้อเครื่องบินได้นะโอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวิธีแรกก็วิธี 2 ในการฟาร์มเงินของผมนะก็ผมก็ใช้แค่ 2 วิธีนี่แหละแล้วก็จนได้เครื่องบินมาขนาดนี้แล้วก็คือมันขึ้นอยู่กับความขยันด้วยนะคือมันไม่มีเทคนิคไหนนะที่คุณจะแบบบิน 1 ชั่วโมงแล้วตันทั้งเกมไม่เป็นไปไม่ได้นะมันต้องใช้ความอดทนพอสมควรเลยนะสำหรับแบบนี้นะฮะ โอเคแล้วก็ซึ่งเครื่องบินที่ผมแนะนำให้ซื้อนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะก็ผมแนะนำ2ลำนะฮะก็คือลำแรกก็คือเป็นนี่ฮะ เป็นเครื่องบินพาณิชย์นะฮะเนี่ย Learjet 75นะฮะเป็นเครื่องบินราคาถูกนะฮะที่ค่อนข้างจะแรงมากๆในรุ่นราคาเดียวกัน ก็คือเครื่องบินที่แพงกว่าบางอันเนี่ยมันยังช้ากว่าลำนี้เลยนะมันค่อนข้างจะดีมากสำหรับ Learjet นะฮะ ก็คล่องตัวนะแล้วก็ค่อนข้างจะไวมากๆ มันค่อนข้างจะดีสำหรับผู้เล่นใหม่เป็นประมาณนี้นะก็อาจจะงงๆหน่อยต้องขออภัยด้วยนะเพราะผมก็ไม่รู้จะสอนยังไงนะเพราะว่า มันก็มีแต่ basic อะมันไม่ได้มีวิธีหาเงินที่แบบพิเศษอะไรขนาดนั้นนะโอเคนั่นก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะฮะโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนึงไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ